จะมีใครเห็นเราไหมน้อ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ห้องไลฟ์สาวหมอลำน้องเขียวด้วยจ้า มามา มาบอกมาคุยกันจักหน่อยนะพี่น้องมา ไม่มีใครเห็นก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ จะมาร้องเพลงสู่เพื่อนฟังได้เหมือนขึ้นหัวข้อว่าจะมาร้องเพลงสู่หมู่ฟังอัดน้ำกันแก้ว อุ้ยข้างนอกทำอะไรกันเนี่ย เบาๆนะย่าไลฟ์สดนะ เด็กหน่อยก็เบายาก ไปเล่นตรงหน้าบ้านย่าป้อมไป เออ เด็กหน่อยมื้อนี้มันเว้ายากนะพี่น้อง เว้ายากยาก เสียงดังเสียงดังอย่าเสียงดังนะ จะเอาปลั๊ก ปลั๊กไฟก็ไม่มีจะเสียบเนาะ แบตกับเบิดอัลโหลน้องแบงค์ <laughs> อ่ะดีจ้าดีจ้าน้องแบงค์ love love ขอบคุณ อ่ะขอบคุณนะที่มาส่งกำลังใจแม่นะน้องแบงค์ หาที่เสียบแบตก่อนเนี่ย ได้ยินเสียงแม่ชัดไหม แม่ก็มาทำตามหน้าที่แล้วน้องแบงค์เด้อที่แม่เสียบแบตแป๊บนึง เอาตัวนี้ออกกัน อืมเด็กน้อยนี่พูดอะไรกันเนี่ยแป๊บนึงเด้อ สวัสดีแปดดวงตาเด้อค่ะ อ๋อ ข่อยเสียวปากไฟข่อย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เอาทางไหนดีวะ เอาทางไหนดีเนี่ยเสียบบ่เขากอดคน อ่ามาส่งกำลังใจให้แบตผมเหลือสอง แบตแม่ก็เหลือนิดเดียวเหมือนกันนะน้องแบงค์เออ แม่ขึ้นมาสะสมหลักกิโลเด้อน้องแบงค์เด้ออันนี้คือช่องใหม่ของแม่เนาะ ช่องแรกแม่ผ่านไปแล้วแต่ช่องนี้แม่มาสะสมหลักกิโลก็จะมาไลฟ์สดอย่างนี้แหละทุกวันวันละชั่วโมงเมื่อไหร่ไลฟ์ดอกเนี่ยมือแรกกะบางทีก็จะไปเปิดเป็นคลิป คลิปหมอลำแต่ตอนนี้ยังทำคลิปไม่ได้นะขอบคุณสอง สองสามสไก่เนาะ ไข่มั่งเนี่ย ขอบคุณเก้าดวงตานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงสิให้ไลค์ สาวคนใด เอาใจไอ้จึงลืมน้องสิร้องเพลงสู่ฟัง ลืมสาวน้ำพอง คนอีสานที่เคยสัญญา พี่ลืมหมดแล้ว ความรักที่ให้น้องมา ไปหลงสาวกุมภาวามีนาละบ่มาแต่งงาน น สนามทองจึงต้องมานอนเสียใจ งานบุญผ้าไหม เคยไปกับอายขอนแก่น พี่ซื้อฝากน้อง หวังเพื่อมัดใจเป็นแฟน ยามเหงาดูผ้าไม่แทนหรือใส่แนนบ่แม่นคู่กัน สวรรค์ที่กินชีวิตให้น้อง เกิดมาเศร้ามองหรือน้องเป็นคนใจง่าย คำหวาน ที่เบาเอาบ่ได้เด้อหยอกล้อคือมาหยอกกัน ไม่รักมันก่อนหรือไร เหตุจะไหนไม่ลาสักคำสนามทอง จึงต้องมานอนเสียใจอย่าพึ่งแม่จะหาคาราโอเกะมาลองสู้ฟังแต่ตอนนี้ขอ <coughs> ขอขึ้นแป๊บหนึ่งนะขอ ขอเป็นเสียงสดก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ น้องแบงค์ขอบคุณนะน้องแบงค์นะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาส่งกำลังใจแม่เดี๋ยวหาคาราโอเกะกัน จากใจจำปีเอ่อจะร้องเพลงของอาจารย์สอเคนคำก่อนนะเพราะมันมีลิขสิทธิ์ <laughs> มันยังตัดง่าย <coughs> เน็ตก็จะเงือกงักนะน้องแบงค์เน็ตแม่โอเคหรือเปล่าเนี่ย จากใจจำปีคนรุ่มน้ำชีน้ำตาร่วงหล่นทำไม ไอ้นี่ไม่ไม่เดินอ่ะ คอมเมนต์เป็นเอียงคือบ่ไหลคือบ่มีคนคอมเมนต์บ่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยเด้อค่ะ สุขุสุข